งานมันลงเขต
ซึ้งเด้อซึ้งเด้อ
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขูสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องชายหล้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย หาบ่พบบ่พอกับน้องชายหล้าในตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ พาพี่น้องเอ้ยก็มาอยู่ที่กันสั้นสูงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางบ่าวพรมันกำลังสิขึ้นไปเท เสาพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่ ต่อขึ้นไปพี่น้องเอ้ยสองหลักล้านจังเทิงเนาะ อ่าถือว่าสูงพอสมควรพอพี่น้องเอ้ย
กูให้มากันเนาะ
โอ้โหหดน้ำเท่าไรพี่น้องเอ้ย
พูดคุยเนาะเดี๋ยวจะพูดนะกูฮะ
คนเลยคนเลยบ่ไปดัง
เจ้าหานะเอาเอานะ
คักแน่พอพี่น้องเพื่อความ
เอายังกู
หาแน่นหนาเนาะ
พูดนะเนี่ย
เราสอบรถมันมันจะลงแพงไหมบ่
ลองเบิ่งพอพี่น้องเอ้ยคู่แรกเนาะ บัวาสิลงปูนมันอาจสิอยู่คงที่หรือบ่
สูงก็เนาะ
ถ้ามันลงก็
เยอะเลย
ได้อยู่ได้อยู่บ่พร ได้ได้อยู่เนาะดาว
ได้เยอะตอนมันน้อยนะว่าตัวมันขึ้นลายๆโห
มันจะมันหลายติ
เออ
เอาเล็กไว้ด้วยเล็กใหญ่เลย
เล็กบ่
ใหญ่อยู่ดอยที่ดี
ตัวใหญ่เก็บออก
มันมันหลายพุ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
อ่ะพูดมา
ปลาหรอบ่ ไม่ก่อน
มาแล้วบ่พูดดูแล้วขัดอุดเลย พูดอะไรลูก นี่มันข่าวกันได้พูดเด้อ
มันขูดนี่เนาะ
<laughs> โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย แบบเท ขึ้นไปไปพี่น้องเอ้ย
โยกแห้งว่ะ
โอ้
เอาให้ทำ
สบายดีเด้อน้องดาวเด้อ
โอ้ยสบายดี
ไปพี่น้องเอ้ยใช้ทางบ้านเจ้าเรียบร้อยแล้วบ่ทางพูน
โอ้ยตั้งเสาเดินทางแล้วแล้ว
ตั้งเสาเทคานแล้วแล้วเนาะอ่าพี่น้องเอ้ย ถือว่าเสร็จสิ้นทางปูนก็ได้
เล็กไว้เด้อ
โอเค
พูดเรียกพูด
เอาเลย
ดัง
งานชูน
กากาอยู่เพื่อนน้องดาวกายังบ่ทันมีข่าวดีเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่น้องดาวหรือว่าจังใด
ยัง
ยังเลย ตอนนี้ก็ตั้งเสาเทคานไว้เพิ่นว่า โอ้โธ่
ตัดเอายาวครับบอก
เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ทางมือปูนท่านี้
ถึงมันก็เดิน
สบายดีบ่าวยังเพิ่นนะบ่าวจ้อยบ่หรือว่าบ่าวบอยนี่ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยใส่เสื้อลายคักแท้อันนี้เป็นตาย่านแท้พี่น้องเอ้ยนี่อ๋อโธ่บ่ตอนนี้ว่าปูนโอ้ยเทอัดเพื่อความแน่นไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเรามันแห้งๆโตจังหน่อยแล้วก็ขึ้นเทไหลลงต่อคือบ่ประเทศไปว่าอันยันซาเวลาบ่ดาวเทไปว่าใส่คุสองคุให้มันแห้งแห้งๆจังหน่อยแล้วก็เทไหลต่อเลยเพื่อความแน่นมันซ่าบ่เอาไหลเบิดสามต้นนั่นแหละเพื่อความมันอยู่พี่น้องเอ้ยเอาเหล็กทางลงเนาะเพื่อความอยู่ความอันปูนมันลงไปพี่น้องเลย
สัตว์ไม่บัว
โอ้สบายดีเด้อบ่พร
สบายดี
โอ้
แย่ยากระปาทึงนั่นแหละจับลองทอดเอาเลยยะ
ใส่เลยก็ได้บ่พรนะ
เอาเอาจะปาทึงนั่นแหละปากันแย่ต่อเลย
ต่อขึ้นไปให้พี่น้องเลยฟูโอ้ว้าว
ก็ชัดออกติดไว้เยอะเนาะเอาต่อน้อยๆหนึ่ง
เต็มเต็มไว้อีดอกเสาไม่ได้ใหญ่ปานใดเบิดเท่านี้ว่าจ้อยปูนเบิดละ
ทำไม
ผสมไหม
เต็มเลยแหละ พี่มาประตูก็ได้
เอากระมังมาอยู่พี่เนาะใกล้ๆแน่
เรื่องสอบหนึ่งนะเอาลงนะ
ใส่เต็มล้อเต็มล้ออืม อยู่ใช่ยักษ์กูดิ
อ่าจัดการจัดการ
ทีมก็บิดก็สามบัตรก็มีแหงเลย
โอ้พี่น้องเอ้ยจนพอแล้วอันนี้เนาะมันป่งไว้ป่งว่าพี่น้องเอ้ยอ้าโธ่
เด็ดยันไปหนึ่งแรงเนี่ย
ทางอ้ายบนฮดคู่มือว่าอ้ายนี่จังไรนี่โอ้ยสบายดีได้เด้อ
สบายดีนะ
<laughs> น้ำฮดตัวเองแล้วเนาะ <laughs> ว้าฮดคู่มือว่าย
สามสี่มือฮดหนึ่ง
โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นฮดตลอดเด้อนี่เนาะเนี่ยพอแล้วว่ามันเพิ่นว่าคือปงงามแท้พี่น้องเอ้ยพอดีแล้วปลูกยามนี่ดินมันก็บวมพอดีมันงาม โอ้ ปงไว้ขนาดไปพี่น้องเลย อ่าเป็นเป็นดินงามเนาะแถวนี้ ปลูกอย่างก็งามไปพี่น้องเลย
ยังไม่ได้ใส่เลยนะ
อ๋อ ไม่ได้ใช้ฝุ่นไม่ใช่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเนาะ ปลูกธรรมชาติเลยไปพี่น้องเลย อ่า แป๊บเดียวทิศสองทิศไปพี่น้องมาวันนี้เห็นผลเลย ขึ้นไวขนาดสุดยอด
ได้เสียบจกได้นี่ค่ะ
โอ้ ใส่งัวได้เพิ่นเอาไปเลี้ยงอยู่ใช่
จักน้ำน้องเต้นเพิ่น
น้องเติ้นเพิ่นเอาไปเลี้ยงวะ
แม่น
โอ้
เพิ่นไปพูดไว้ยังบ่ฮู้เลย
<laughs> โอ้น้องเติ้นพี่น้องเอ้ย งัวน้องว่าหมอมาน้องเติ้นเพิ่นเอาไปเลี้ยงเนาะ
เพิ่นก็มา
เพิ่นกลับไปเลี้ยงคู่มือพี่น้องเอ้ย
วันนี้เพิ่นมีงานเข้าเลยเพิ่น
เออ
มีกับพวกมาเยี่ยมเพิ่นได้
โดยโดย
หมู่เพื่อนเพิ่นนั่นนะ
พี่น้องเอ้ย ไอ้เอื้อยเพิ่นไปทางใดมื้อนี้
ไปตัดอ้อยนั่นล่ะ
โอ้ไปตัดอ้อยบ่ โอ้พี่น้องเอ้ย ป้าเพิ่นไปตัดอ้อยได้อันเพิ่นให้มัดเท่าไหร่เป็นมัดบ่จ้างไม่ได้นะ
มัดละพันนั่นล่ะ
มัดละพัน
แม่น
โอ้มัดละพันกีบไปพี่น้องเอ้ย เบิดมือเราก็ได้เท่าไหร่นะ
ก็อิงตามอ้อยยากหรือบ่ยากล่ะน้องหล่ะ
อืมแบบแต่ละเทื่อนะเราเคยได้นะ
พันร้อยร้อยร้อยปลายสองร้อยพุ่นแหละน้องหล่ะคันอ้อยงามก็สองร้อย
โอ้ร้อยร้อยร้อยสองร้อยมัด
แม่น
อ่าแล้วเป็นเงินแน่มันได้เท่าไหร่มันร้อยหนึ่งได้เท่าไหร่
คือว่าอ้อย ร้อยหนึ่ง ก็ เซนเซนเซนปลายนั่นน้องหล่ะ
โอ้ประมาณแสนปลายพี่น้องเลยโอ้
สองร้อยก็สองแสนเนาะมัดละพันแม่นบ่น้องหล่ะ
ถือว่า โดยถือว่าบ่ธรรมดาถือว่าได้หลายเติบเนาะเพิ่นก็ได้พี่น้องเลย อ่าเพิ่นก็ตัดไว้อีหลีเนาะฉันเนาะ <laughs> ตอนตะกี้พี่น้องเอ้ยน้องหลาก็เคยไปตัดคือกันเนาะ ตัดอ่าข้าวตอนน้องหลาลงเฮียนนั่นแหละอ้ายเอ้ยนี่ก็ได้เคยไปตัดโอ้ยได้มื้อละสี่สิบห้าสิบมัด
บ่น้องหล่ะ
บ่บ่ได้หลายเลย
อ้ายก็ไปตัดนะแต่ก่อน
โอ้อ้ายก็เคยไปตัดบ่
ไป
โอ้ตั้งแต่ขาเป็นปกติเพิ่นบ่จะว่าจังได
แต่กระเทียมนี่แหละน้องหล่ะ
โอ้อ้ายใส่ขาเทียมไปเลย
แม่น
อ่าพี่น้องเอ้ย
ไปมื้อละร้อยมัดอ้ายก็
ถือว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่บ่ขาเทียม
มีอยู่น้องหล่ะ
โอ้พี่น้องก็ว่าบ่เห็นอ้ายเพิ่นใส่เนาะ
เดี๋ยวว่างๆใส่ให้เบิ่ง
<laughs> โดยโดย
ฉันได้เฮ็ดเวียกแบบไปมามาก็บ่ได้ใช้น้องหล่ะเพราะว่าฉันได้ใช้ตัวนั้นแหละก็
อืม
เฮ็ดเวียกอยากช้าลงหน่อยหนึง
อ่าคือว่าอยากทราบไปยากว่าหรือว่าจังได
แม่นว่าอ้ายต้องแบบไวๆแหน่หน่อยหนึ่งนะน้องหล่ะ
อ่า
ใช้ไม้นี่ก็
สมัยมันย่างไวกว่าบ่หรือว่าจังได
ก็คือน้องหล่ะเห็นนะน้องหล่ะเที่ยวเฮ็ดเวียกแบบอาศัยความไวเนาะ
โอ้ โดยโดย
ว่างๆก็สิใช้ยากให้เบิ่งอยู่น้องหล่ะ
โดย <laughs> ถือว่าตอนนี้ก็ยังมีอยู่พี่น้องเนาะขาเทียมเพิ่น แต่เพิ่นก็อ่าบ่ค่อยได้ใส่เนาะ แบบว่าได้เฮ็ดเวียกได้เฮ็ดเวียกหนักๆได้ใส่บ่หรือว่าจังได
แม่นได้เฮ็ดเวียก เช่นว่าใส่เฮ็ดเวียกนี่ก็มัดข้าวเกี่ยวข้าวได้อยู่น้องหล่ะ
โอ้มัดเข่าเกี่ยวเข่านี่ใส่
ตัดอ้อย
ไปได้เนาะ
แม่น
โอ
แล้วก็ค่อย้ยืนไปนั่นนั่นล่ะ
อืมพี่น้องเอ้ย
ขอน้ำหน่อยก่อน
เฮ้ยจังไดขอน้ำบ่
ยกยกยกขึ้นในน้องหลายเย็นก็มัน
เอาเอาเอา
ยกสาย
ไปบ่พรพี่น้องเลย โอ้ โห มันอยู่แบบนี้พี่น้องเลยเนาะอันนี้ ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยยินดีนำเด้ออ้ายเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ้าตัวเฮือน บ่แม่นหลังน้อยๆเด้อบัดพี่น้องพี่น้องพี่น้องเอ้ย ที่แรกว่าสิซ่อมแซมแต่เฮือนเก่าเนาะบัดนี้เพิ่นอ่า เปลี่ยนพี่น้องเอ้ยเป็นหลังใหม่ ใหญ่งามบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้รอลุ้นรอส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ จวดจ้าดต่อไป คือใช่แม่นได้อยู่นำกันหลายเดือนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
วางสองเดือนพอแหละน้องหลาว่าพี่น้องเอ้ย
ตรงนี้ได้ตรงละ
กาว่าฮอดเนาะ เพราะว่ามันเฮือนกะหลังใหญ่พอสมควรพี่น้องเอ้ย อ่า ตอนนั้นก็กำลังเริ่มมาปูนอยู่ไปพี่น้องเอ้ย เริ่มอ่าจะทอกเทเสาเนาะ <laughs>
เห็นมันเข้ามาหลอกมึงเลยที่หาเสียง
ไฟหรอก
เออแล้ว
เนี่ยพูดดูหลักความโคตรเป็นไง
ตัวน้ำไอ้เพิ่นเนี่ย
นี่ก็พาดของไม่
นำอะไรต้องสติ๊ปนำหาเลย มานำเลยเออ และเอาอีก
มา คาด
สามรอบพอเด้อเตะ
มามา
เสาเพื่อนมาลง
อ๋อผู้ชายไม่คาด
ไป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 
เอ้ยกูอีกแล้ว
อ๋อโธ่พี่น้องเลย ขึ้นไปแล้วบ้านนี้ผสมเรียบร้อย
อยู่มองเดียวกัน
โอ้ย เก่งไปพี่น้องเลย โอ้ รอลุ้นนำกันอีกต่อไปไปพี่น้องเลยเนาะมืออื่น อ่าจะ มันจะออกมาเป็นแบบใดเนาะ หวังว่าบ่าวพรเฮ็ดอ่าแห่งงามเด้อบ่าวพร สุดสีมือเลยเด้อ พี่น้อง <laughs> กับพูดแล้วเพิ่นว่าตาแน่บ่เห็นเนาะมันอยู่ลุม
น้องอยู่แล้ว
ลงอยู่ดอกเนาะ อ่า
เอาเอา
แง่ไหมอยู่ในกลาง การไปสัตว์เขาเนี่ย
อ๋อตัว ขู่เลยสัตว์หลายคนเลย ตายสี่ห้าคนเลยนั่นแหละ ลงมาเดียวสองหนึ่ง
เห็นโตกูจะได้เป็นมันลอยเป็น
ก็ย้อนว่าเสือคนงาม
โอ้ นักร้องพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ก็ได้เนาะ
หับได้หับได้
<laughs> สุดยอด
ฟ้าก่อนแล้วนี่ โอ้ย
แป๊บเดียวก็เต็มพี่น้องเอ้ยเสาก็ไม่ได้ใหญ่ปานใดเนาะ
ไปสองคู่พอดี
อีกสองคู่บ่ โอ้ถือว่าอยู่พี่น้องเอ้ย อ่า
อารมณ์ดีเด้อ เอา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 
ไป
เอาเอาเอา หับดิ
ประเทศแบบซี่พี่น้องเลย ยีเทกันไปเนาะ นี่
พี่น้องก็เรื่องแล้วเขาอะไรอย่างเงี้ย
เอา
โอ้
เตี้ย เลย ไม่ทันนะ
เต็มแล้วบ่บ่พร
จบแล้ว
โอเคโอ้ผลมีอันทางจะดีเนาะนะ
อืม
ทางให้มันลงแจบบ่
นั่นนี่เจ็บ
อ่า สุดยอดพี่น้องเลย อ่า มือขวาของ อีพ่อเนาะคนนี้
ตาย
สุดยอดเก่งพี่น้องทางบ่พร ใครจะเป็นมือซ้ายน้องดาววะ <laughs> ต้องยกให้เบาแหล่พี่น้องเลยเพราะเบาแหล่ก็เฮ็ดงานกับของแคล่วขึ้นมาแล้ว ถือว่าเก่งพี่น้องแต่กี้เพิ่นก็บ่ได้เป็นเนาะ วันนี้เพิ่นเขียนเฮ็ดเอาพ่อแม่พี่น้องเลยเก่งบาดนี้
เอาไหม ทำ
เต็มแล้วบ่
อะไรยังไง
รับด้วยปูด้วยเรียบแล้วเรียบร้อยแล้ว
เต็มเลย
โอ
มาคร้ับ
สีงามอยู่
เดี๋ยวเอา
<laughs> เรารุ่นนำกันมือเนาะ
กันมือ
ว่ามันนี่กับคู่ จับ
มือเนี่ยถือว่าแก้ได้
เดี๋ยวไปนั่นนี่ยาจ้ะ
อย่าแล้วมันมาบะกูจัง
ละ
แล้วไปแล้วพี่น้องไอ้ต้นหนึ่ง
เอาบ่ เอาไว้จะบ้า ตรงเลยอาบัว
กูไต่ไก
บ้าแล้วแม่เลย
เออ
เขาเอาไว้เด้อไปกูจับไปเดี๋ยว
กูไต่เด้อจิ้ม
โยนที่ห่วงมั้ง โอ้แบ่งแบ่งใส่มันก็ชอบ
เรียบร้อยพี่น้องไอ้ต้นหนึ่ง
กินก็ได้แล้ว
ถือว่าผ่านไปด้วยดีเนาะ เพิ่นสิตอกจ่ายค้ำไว้แบบนี้พี่น้องเลยเพราะว่าย่านมันเซมันเงี่ยงเนาะเราต้องตั้งให้มันเที่ยงๆพี่น้องเลย
ครับครับ
อ่ามันสิ เสามันสิได้ออกมา งาม ปนลักล้านบ่บาทนี่ ใหญ่มาตัวนี้พี่น้องเลย ยังอีกสองต้นที่บ่ได้เท
ระวังยาก
คนก็มีสี่คน
หมดนะ หนักที่คนที่ขา หนัก
เอาน้ำร้อน
มันมีขี้บ่อย
อะไร
มีมาที่ที่ เป็นอะไรแล้ววะ
ก็ไม่เลยเนี่ยเลย เป็นร้านอีกเนี่ยอะไร
อ้าว
อยู่กันแต่หนุ่มพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ไม่ได้
ไปโดยโอเคปล่อยพี่น้องเลยเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็น้องชายหล้าจะขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเลยไปพบพ้อคลิปหน้าเนาะพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ก็น้องชายหล้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยโดยสบายดี
ครับแล้ว